ครับ จะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ กล้องรถยนต์กล้องรุ่นนี้นะครับ เป็นกล้องหน้าและกล้องในเก๋งนะครับ ครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ จะมีอุปกรณ์ ของกล้องนะครับ ครับตัวอุปกรณ์ของกล้องนะครับที่มีมาให้นะครับ จะเป็นตัวกล้องนะครับที่ส่องไปด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นโมดูล จี พี เอส นะครับ สายนะครับสำหรับเสียบกล้องตัวข้างในเก๋งนะครับ แล้วก็กล้องตัวข้างในเก๋งนะครับ สำหรับกล้องตัวข้างในเก๋งนะครับจะมีความยาวของสายนะครับอยู่ที่ สามสิบเซนนะครับ ตัวนี้ นะครับ วิธีการเสียบต่อนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสายที่ไว้สำหรับเสียบต่อของ ตัว ฟิวส์นะครับในรถยนต์นะครับ ก็จะมีแถมมาให้นะครับ วิธีการเสียบต่อนะครับ นำขั้วกล้องของรถยนต์ตัวข้างในนะครับ ตัวที่ส่องเข้าไปด้านนอกนะครับ เสียบสังเกตนะครับ มันจะมีตัวเดือยตัวนี้นะครับ เสียบให้เข้าตัวเดือยนะครับ ครับ เสียบเท่านี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นของตัวกล้อง ที่ส่องข้างในห้องผู้โดยสารนะครับ สังเกตเลยครับ มันจะมีเดือยเหมือนกันนะครับ เสียบให้ตรงเดือยนะครับเข้าไป ครับ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยสำหรับสายอีกเส้นหนึ่งที่เป็นของตัวนี้นะครับ เอาไว้เสียบโมดูล จี พี เอส นะครับ วิธีการเสียบโมดูล จี พี เอส นะครับ เสียบ เข้าตัวเดือยเหมือนกันนะครับ มันจะมีเดือยเล็กๆนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวกล้อง หลังนะครับที่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแถมของกล้องหลังนะครับ ที่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง สายเส้นนี้ความยาวอยู่ประมาณหกเมตรนะครับ เอาไว้ต่อสำหรับกล้องข้างหลังนะครับ